วันนี้นะคะนัทจะพามาชมคอนโด 44 ตารางเมตร ใกล้ MRT สุทธิสารเพียง 4 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะมาพร้อมกับโซฟาตัว L นะคะ ตัวใหญ่นั่งสบายนะคะ นั่งได้หลายคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะวางคอมพิวเตอร์ หรือชั้นวางทีวีได้เลยค่ะ และในมุมนี้นะคะเป็นมุมทานอาหารรับแขกนะคะ หรือว่านั่งเล่นก็ได้นะคะ มาพร้อมกับชั้นวางรองเท้านะคะสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ที่มีรองเท้าเยอะๆตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ห้องนอนนะคะ มาพร้อมกับเตียง 5 ฟุต มาพร้อมกับที่นอนและเตียงนะคะของคอนเซปต์นะคะว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ
เรียก
เป็นมุมโปรดของสาวๆหลายๆคนแน่นอนค่ะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตัวใหญ่นะคะ กระจกนะคะอันนี้ส่องแล้วสวยหล่อทุกคนค่ะม่านกัน UV 2 ชั้นนะคะ พร้อมกับระเบียงนะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ในอนาคตนะคะก็จะมีแอร์เครื่องใหม่นะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ ถัดลงมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ใหม่จากคอนเซปต์เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะก็ยังมี space ที่สามารถเอาวางชั้นหรือวางของต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ ถัดมานะคะน่าจะพามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ห้องน้ำกว้างนะคะการใช้สอยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะทุกคนค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ เรียกว่าห้องนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์จุกสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของห้องนี้นะคะเงินเดือนนะคะ 29,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วผ่อนเพียงเดือนละ 11 ใบเทาเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อทาง Fyne Estate ได้เลยค่ะ วันนี้นัทขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ